สวัสดีครับผมพบกับผมน้อมรับนะครับผมพอดีผมไปเจอใน Google นะครับผมผมไปเจอบทความบทความหนึ่งนะครับผมน่าสนใจมากก็คือหัวเรื่องนะครับเขียนมาว่าสวดมนต์อาการเสื่อมถอยของพระพุทธศาสนานะครับผมครับผมเป็นบทความที่เขียนเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับผมเมื่อจั่วหัวเสร็จนะครับผมเริ่มต้นเขาก็เป็นเนี่ยครับเหมือนว่าเป็นลายมือผู้เขียนนะครับผมคนข้างวัดชื่ออุทัยบุญเย็นนะครับผมบอกว่ามีชาวพุทธเป็นจำนวนมากนะครับผมหันมาเอาดีทางสวดมนต์แม้แต่ฝ่ายรัฐบาลก็ดูเหมือนจะเห็นการสวดมนต์เป็นกิจกรรมที่ดีได้มีการปลูกฝังการสวดมนต์ตั้งแต่ที่หน้าเสาธงของเด็กๆทุกเช้านะครับและพระสงฆ์ก็มีการสวดมนต์ในการทำวัดเช้าค่ำก่อนนอนพ่อแม่ก็มักจะสอนลูกหลานให้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนนะครับในพิธีกรรมทางพุทธศาสนาที่มีพิธีสงฆ์เป็นด้านหลักก็มีการสวดมนต์ ซึ่งได้วงเล็บไปว่าสวดมนต์ใช้กับงานอวมงคลถ้าเป็นงานมงคลจะใช้คำว่าเจริญพระพุทธมนต์นะครับผมกลายเป็นว่าทุกงานพิธีของพุทธศาสนาจะขาดการสวดมนต์ไม่ได้เลย นะครับผมนี่คือการจั่วหัวของเขานะครับผมย่อหน้าความต่อมานะครับก็การสวดมนต์ของพระสงฆ์ไทยนะครับมีจังหวะจะโคนเป็นท่วงทำนองพร้อมเพรียงกันฟังไพเราะต่างจากการสวดมนต์ในหลายประเทศที่ต่างคนต่างสวดไปพร้อมเพรียงกันซึ่งผู้เขียนกล่าวว่าในสมัยผมเป็นพระภิกษุจำได้ว่าไม่มีการสวดให้พรหลังรับบิณฑบาตพระพุทธเจ้าเคยกล่าวไว้แล้วนะครับผมว่าให้อนุโมทนาณที่ฉันนะครับผมโอเคต่อนะครับ ที่ผู้เขียนกล่าวว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับผมพระเณรมีการสวดยถาสัมภีก็คือการให้พรนะครับผมแก่ญาติโยมผู้ใส่บาตรเมื่อเห็นคำสั่งของมหาเถรสมาคมเรื่องไม่ให้พระเณรสวดให้พรหลังรับบิณฑบาต นะครับผมผู้เขียนก็เลยนึกได้ว่าแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีการสวดให้พรหลังรับบิณฑบาต เมื่อมีคำสั่งอย่างนั้นก็เห็นเป็นเรื่องแปลกทั้งที่ ทั้งทั้งที่เป็นธรรมเนียมนิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่ามีการสวดมนต์ให้พรแก่ญาติโยมหลังบิณฑบาตนะครับผม ก็คือผู้เขียนจะถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากธรรมเนียมนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับผมธรรมเนียมการให้พรหลังตักบาตรนะครับผมจากญาติโยมนะครับผู้เขียนก็เขียนต่อว่านานเข้าก็กลายเป็นธรรมเนียมว่าเมื่อใส่บาตรแล้วโยมต้องประนมมือคอยรับพรจากพระและก็เณรนะครับผมโยมบางคนถึงกับทวงคำนะครับทวงคำพรจากพระและก็เณรต้องได้รับพรก่อนถึงจึงจะถือว่าได้ใส่บาตรแล้วนะครับผมผู้เขียนก็กล่าวต่อว่าเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมทรงผนวดที่วัดบวรนิเวศนะครับผมตอนเช้าเสด็จออกบิณฑบาตก็ไม่ปรากฏว่าทรงสวดยัตถาสัมภีแก่ผู้ถวายบิณฑบาตแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เคยเห็นสมเด็จพระญาณสังวรนะครับผมทรงบิณฑบาตแถวแถวบางลำพู ก็คือใกล้ๆวัดที่ในหลวงรเก้าทรงบวชนะครับผม ก็ไม่เคยเห็นว่าทรงสวดให้พรแก่ญาติโยมแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็เลยคิดว่าธรรมเนียมการสวดให้พรหลังรับบิณฑบาตน่าจะเพิ่งมีเมื่อไม่กี่ปีมานี้ในสมัยที่ผู้เขียนบวชนะครับผมก็คงจะหลายสิบปีมาแล้วนะครับ ก็ได้วงเล็บไว้ว่าและคงจะเป็นที่นิยมจนกลายเป็นธรรมเนียมนิยมในที่สุด ก็คือเป็นนิยมในช่วงหลังนะครับผมอาจจะเป็นช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหลังนะครับผมที่ซอยที่ผู้เขียนอาศัยนะครับผมมักจะได้ยินเสียงสวดให้พรจากหลวงตารูปหนึ่งนะครับ ท่านสวดเสียงดังมากได้ยินกันทั้งซอย และปรากฏว่ามีญาติโยมนิยมใส่บาตรกับท่านมากขึ้นทุกวันก็แสดงว่าคำสวดให้พรของท่านได้ผลเรียกศรัทธาให้คนออกมาใส่บาตรมากขึ้นแต่จำได้ว่าพระพุทธเจ้าเคยห้ามพระสงฆ์ให้พร เพราะการให้พรเป็นการประจบประแจงอย่างหนึ่งนะครับผมพระพุทธเจ้ากล่าวไว้และเป็นการขัดกับคำสอนเรื่อง กรรมนะครับ ของพระพุทธเจ้าที่สอนว่า คนเราจะเจริญหรือเสื่อมเป็นเพราะการกระทำหรือกรรมนะครับของตน พรใดๆก็บันดาลให้เกิดความเจริญและความเสื่อมได้ นะครับพรใดๆก็บันดาลให้เกิดความเจริญและความเสื่อมได้ ในทางพุทธศาสนาจะมีการสวดของพระสงฆ์ก็จะเป็นการสาธยายนะครับผมซึ่งเป็นการทบทวนคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การสวดมนต์อย่างที่ฝรั่งใช้คำว่า pray นะครับผม เมื่อตรัสรู้ใหม่ๆพระพุทธเจ้านำหลักธรรมก็คือปฏิจจสมุปบาทนะครับผมถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับผมขึ้นสาธยายสาธยายก็คือเหมือนสวดทบทวนนะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่การสวดมนต์แต่เป็นการทบทวนหลักธรรมที่ทรงพิจารณาเห็นต่างหากนะครับผมบทสวดมนต์ที่พระสงฆ์ให้สวดในพิธีต่างๆล้วนแต่หรือส่วนมากเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะครับผมแม้แต่บทสวดพาหุงหรือชัยมงคลคาถานะครับผมก็เป็นเรื่องราวในพุทธประวัติตอนหนึ่งนะครับที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้ามีชัยชนะอะไรบ้างนะครับผมเพื่อจะบอกว่าพระพุทธเจ้าได้บำเพ็ญบารมีอะไรบ้างจึงส่งผลให้พระองค์มีชัยชนะอย่างไรพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าพระองค์จะไม่มีใครปลงพระชนม์ได้วงเล็บไว้ว่านะครับจะไม่สิ้นพระชนม์ด้วยอาวุธใดๆเพราะในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าไม่เคยทำร้ายใครๆนั่นเองนะครับผู้เขียนก็อ้างอิงถึงเมื่อคุณสนธิลิ้มทองกุลนะครับผมรอดตายจากการถูกยิงถล่มที่บางขุนพรหมคราวนั้นท่านบอกว่าได้แขวนพระหลวงพ่อหรือหลวงตานะครับผมองค์นั้นองค์นี้แต่ท่านก็บอกว่าแต่ท่านก็บอกว่าก็คือคุณสนธินะครับผมบอกว่าคุณแค้วธนิกุลนะครับผมแขวนพระสมเด็จราคาเป็นสิบสิบล้านก็ต้องถูกยิงตายนะครับผมพระสมเด็จในคอก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมผู้เขียนก็กล่าวว่าอยากจะบอกว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลรอดตายคราวนั้นก็ไม่ใช่เพราะหลวงพ่อหรือหลวงตาใดๆนะครับเพื่อท่านไว้หรอกเป็นเพราะกรรมต่างหาก แต่กรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นกรรมในสังสารวัฏนะครับผมสังสารวัฏก็คือไม่รู้ว่าเป็นกรรมแต่ปางไหนนะครับผมแล้วก็คงเป็นเพราะว่าคุณสุทธิไม่มีกรรมชนิดถูกฆ่าด้วยอาวุธมากกว่านะครับผมผู้เขียนได้กล่าวประมาณนั้นส่วนเรื่องของผลของกรรมหรือว่ากรรมวิบากเป็นอจินไตยอย่างหนึ่งเกินกว่าจะนึกคิดเอาได้ผู้เขียนก็กล่าวต่อว่าถ้าเอาของขลังและการสวดมนต์สามารถบันดาลผลต่างๆได้ตามปรารถนา เรื่องกรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็คงไม่มีความหมาย ประโยคนี้ผมอยากจะเน้นมากนะครับผม ถ้าของขลังและการสวดมนต์สามารถบันดาลผลต่างๆได้ตามปรารถนา เรื่องกรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็คงไม่มีความหมาย ที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ก็คือเพื่อเตือนสติชาวพุทธว่าการสวดมนต์อาจจะเป็นเรื่องดีนะครับผม แต่พระพุทธเจ้าไม่ยกย่องพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งน่าคิดว่าความหมายในคำสวดของศาสนาต่างๆนั้นล้วนแต่เป็นการอ้อนวอนขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลโชคลาภและความสวัสดีทั้งสิ้น แต่ในบทสวดของพระสงฆ์ในพุทธศาสนามีแต่คำสอนที่สัมพันธ์กับเรื่องกรรมนะครับ พระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลอาจจะมีการสาธยายบ้าง แต่ก็เพื่อการพิจารณาธรรมนะครับ ก็คือ พิจารณาคำสอนในบทสวดนั้นๆเท่านั้นนะครับผม เข้าใจว่าการสวดมนต์คงได้แบบอย่างมาจากการสวดพระเวทของศาสนาพราหมณ์ในยุคเสื่อมถอยแล้ว ซึ่งผู้เขียนได้วงเล็บไว้ว่าใช้คำว่าเสื่อมถอย เพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าเสื่อม ซึ่งมีผู้ทักท้วงว่าคำสอนทางศาสนาหรือธรรมะไม่มีการเสื่อม มีแต่คนเท่านั้นแหละที่เสื่อม นี่ก็คือที่ผู้เขียนได้วงเล็บเอาไว้นะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คืออันที่จริงการสวดมนต์เป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับพุทธศาสนาการสวดมนต์อาจจะเป็นความงมงายก็ได้ ถ้าเป็นการสวดเพื่อความศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อความขลัง หรือเพื่อการอ้อนวอนขอฤทธิ์อำนาจจากพุทธเจ้าพระธรรมหรือแม้แต่จากพระสงฆ์เช่นพระสงฆ์ก็คือหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมบางสำนักหรือบางวัดจึงพยายามให้มีคำแปลในแต่ละบทสวดด้วย เพื่อให้ผู้สวดและผู้ฟังรู้ความหมายของคำสวดมนต์นะครับผมแต่ก็ดูเหมือนว่าการสวดมนต์ของชาวพุทธมุ่งเพื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์และเพื่อขออ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาอื่นๆมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมการสวดมนต์ก็เลยทำให้ชาวพุทธลืมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือคำสอนเรื่องกรรมโดยสิ้นเชิงแม้แต่คนระดับปัญญาชนของสังคมก็ลืมเรื่องกรรมหันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆกันมากขึ้นแม้แต่คำว่าพุทโธที่ภาษายกรรมฐานใช้บริกรรมเพื่อกำหนดลมหายใจเข้าออกก็เท่ากับเป็นบทสวดและก็วงเล็บไปว่ามีแต่การให้กำหนดลมหายใจยาวและสั้นเข้าและออกเท่านั้นอย่างไรก็ตามการบริกรรมว่าพุทโธก็เป็นอุบายที่ดีนะครับแต่ก็จะเป็นความงมงายเมื่อยึดถือตามๆกันเหมือนการสวดมนต์นั่นเองอยากจะให้ชาวพุทธหันมาหาความหมายของบทสวดมนต์ซึ่งล้วนแต่สอนเรื่องกรรมนะครับผม ให้คนเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองให้มากขึ้นแม้แต่คำว่าพรหมจรรย์ที่พระพุทธเจ้าเอาคำสอนในยุคสมัยมาใช้ก็ไม่ใช่พรหมจรรย์อย่างที่คนทั่วไปเข้าใจกันแต่หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดนะครับผมซึ่งเริ่มตั้งแต่การมีความคิดเห็นที่ถูกต้องจนถึงการมีสมาธิและปัญญาไม่ใช่แค่การบวชนุ่งห่มจีวรอย่างพระสงฆ์เท่านั้นเมื่อความงมงายมีอยู่ในการสวดมนต์การกระทำต่างๆก็ค่อยๆเป็นไปตามกันแม้แต่การบวชก็มีพิธีกรรมบวชเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่างๆแล้วอย่างที่ทุกวันนี้มีการบวชสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันเป็นต้นอาจเป็นการบวชชั่วคราว ก็ดูเหมือนจะเป็นความเชื่ออย่างการสวดมนต์นั่นเองก็คือคล้ายๆกันนะแท้จริงแล้วการบวชเป็นการประพฤติเพื่อตัวเองทั้งสิ้นจึงมีคำว่าเพื่อนิพพานคือเพื่อดับทุกข์ดับทุกข์ก็คือการเกิดการแก่การตายของตัวเองทั้งสิ้นผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าได้ฟังคนระดับปัญญาชนแนะนำให้คนนั้นคนนี้บวชเพื่อจะได้หมดเวรหมดภัยหรือสิ้นเคราะห์ให้ชีวิตดีขึ้นผู้เขียนก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นเดียวกับการสวดมนต์ที่กลบเกลื่อนคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิงความเชื่อแบบการสวดมนต์มีหลายอย่างแม้แต่การร้องเพลงชาติอันนี้ผู้เขียนได้กล่าวไว้การร้องเพลงชาติที่หน้าเสาธงดั้งเดิมก็เพื่อให้เกิดความสามัคคีความรักชาติเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ปรากฏว่านานไปการร้องเพลงก็กลายเป็นความศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ไปถึงผืนผ้าที่สมมติว่าเป็นธงชาติในที่สุดแล้ววันหนึ่งก็เห็นธงชาติเป็นสถาบันอันศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งและใช้แบ่งแยกสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีจนได้ทั้งที่แก่นสารของเพลงชาติล้วนแต่เป็นการสร้างจิตสำนึกให้คนเรารักกันสามัคคีกันทั้งสิ้นผู้เขียนก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าอยากให้การสวดมนต์ของชาวพุทธไม่เป็นความงมงายบดบังคำสอนเรื่องกรรมของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะสายเกินไปครับผมอันนี้ก็คือบทความทั้งหมดที่ผู้เขียนครับผมได้เขียนมาไว้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคเดี๋ยวจะมาลองถอดย่อยๆไว้นะครับผมอันไหนที่ผมจะไม่ก้าวล่วงก็จะไม่ก้าวล่วงนะครับก็คือบทความตอนแรกนะครับผมอันนี้นะฮะซึ่งผมเคยพูดในคลิปแรกนะครับผมอาจจะตะโกกตะกักไปบ้างนะครับผมตะโกกตะกักมากเลยล่ะก็คือสวดไปอย่างนั้นนะครับผมสวดไปโดยไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร สวดมนต์ แต่จิตใจก็คิดถึงเรื่องอื่นก็คือสักแต่ว่าสวดนะฮะ อ่าตรงนี้ตรงนี้ผมเห็นด้วยครับซึ่งรัฐบาลนะครับอันนี้ผมพูดเลยรัฐบาลควรจะบริหารนะครับผมบริหารดูแลจัดการจัดสรรนะครับผมปัญหาต่างๆน้ำท่วมหรือโควิดนะครับหรือปัญหาเศรษฐกิจนะครับผมแก้ไขครับผม การสวดมนต์ไม่ช่วยอะไรครับมันไม่ช่วยอะไรเลยการกระทำแบบนี้ให้ไล่ไปให้ไปสวดมนต์นะครับผมก็เหมือนว่าเอ๊ะไม่ต้องมาสนใจว่าน้ำจะท่วมเป็นยังไงให้สวดมนต์ไปอย่างนั้นจะได้ไม่คิดเรื่องน้ำท่วมอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่อ่าอ่าผมก็ไม่ทราบนะผมแต่สำหรับผมนะท่านไม่ต้องลงไปพื้นที่นะครับผมท่านต้องแก้ปัญหานะครับผมผมจะไม่พูดถึงเรื่องว่าให้ออกไม่ออกนี่ผมไม่ก้าวล่วงนะครับผมโอเค บทสวดมนต์ที่พระสงฆ์ใช้สวดในพิธีต่างๆก็คือล้วนแต่เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นแต่ว่าอันนี้ผมจะเสริมไว้ว่ามันก็ยังมีคำแต่งใหม่นะครับผมที่มาทีหลังอีกที่ผมนึกออกตอนนี้มีชินบัญชรนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเลยแล้วก็ สวดพันยักษ์ชินบัญชรนะครับผมมีสองอย่างที่ผมพอจะนึกออกนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงประมาณนี้นะครับผม ถ้าท่านสงสัยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้นะฮะบทความนี้ไว้ใต้คลิปนะครับผมลองอ่านดูนะฮะเป็นบทความที่ดีมาก นี้ดีมากผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ